สวัสดีครับ วันนี้จะมาแพ็คของให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นกับโม 6 นิ้วนะครับ อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย 2 ชุด 20 อันครับ ที่ผมทำ อันนี้ลูกค้าเก่า ผมสั่ง นี่ผมจะแถมหัวเชื้อไปให้เลย 1 ขวดน้อย แถมไปให้ แล้วที่นี่ <coughs> โรงงานทำมาก็ตัดตรงนี้มันเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นบั๊กเนาะ มันจะเป็นบั๊ก ที่นี่ผมโมเสร็จผมก็ลองให้ทุกตัว ทุกตัวจริงๆ ผมลองให้ทุกตัว คัดทุกตัว ผมจะใช้หินฝนมีดแล้วก็มาฝนเลย แบบนี้ แบบไม่ให้มันมีรอยบั๊กเลย นี่ให้ลื่นๆเลย เวลาหนูเข้ามันจะได้ลั่นไป นี่ซื้อของกับผม ผมเทสให้ทุกตัว ไม่มีว่าไม่เทสครับ นี่เทสให้ทุกตัวครับ เทสก่อนส่งทุกตัวครับ เทสให้ทุกตัว นี่เลยจะประมาณนี้ ไม่สูงมากครับ ถ้าสูงมากหนูระแวง มันก็มีส่วน นี่ เทสให้ทุกตัวแบบนี้ แล้วอันนี้เป็นตัวที่ว่าผมสั่งมาใหม่ด้วย เมื่อก่อนผมจะใช้ไอ้ตัวนี้ <coughs> ที่ว่าทำตัวเสียบเหยื่อเนาะ มันจะเป็นลวดกำมะไน ตัวนี้มันจะอ่อนง่ายครับ แต่ที่นี่ผมไปได้ตัวนี้มา มันเป็นเขาเรียกว่าเหล็กชุบหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ชุบทองแดงหรือไงเนี่ย แต่ตัวเนี้ยแข็ง แข็งมาก แข็งจริง แบบไม่มีงอเลยแหละนี่ แต่อันชุดแรกนะผมทำไปนะ มันก็มีงอบ้าง แต่สามารถดัดด้วยมือได้ ดัดมือได้เลย ก่อนจะใส่ นี่เสียลูกเราสามารถเอามือดัดได้เลย แต่ตัวเนี้ยแข็ง แข็งมากเลย นี่ ทรงก็ประมาณนี้ครับ ติชมได้ครับ เน้นใช้งานครับ ว่าไม่เน้นสวยเนาะ มานี่เลย เดี๋ยว <coughs> ผมจะมาทำคลิปไอ้สอนทำเนาะ ไม่ยากครับ ถ้ามีเครื่องมือ เครื่องมือที่ผมใช้ก็มีคีม คีมสองตัวนี่เลย นี่ คีมตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ซ้ำ นี่ ส่วนมากผมใช้คีมแหลม คีมตัวนี้ก็ 100 กว่าบาทครับ ถ้าจะซื้อนะ แนะนำซื้อตัวดีดีกว่า เพราะว่าพวกนี้แข็ง นี่ทำให้คีมหักได้ แล้วก็มีข้อต่อ ข้อต่อนิ้ว เอ้ย ข้อต่อ 2 นิ้ว ข้อต่อท่อ PVC แหละ เดี๋ยวผมจะมาสอนดีกว่า แล้วก็มีไอ้เหล็กตัวนี้ เพลา ยังไม่ได้วัดดูครับว่ากี่มิลเนาะ มันจะเท่ากันกับไอ้ตัวนี้เลย นี่ผมจะมาทำไอ้แบบตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำครับ คลิปหนึ่งเนาะ นี่ก็ห่างหายไปนาน ปีที่แล้วทำขายครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยได้นั่น แต่ลูกค้าสั่งผมก็ทำให้ได้ หากใครสนใจสั่งก็สั่งได้ครับ ในช่องทาง มีให้เลือกอยู่ครับ เลยตามนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ